เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมแม็กจากช่อง REMAIN นะฮะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ เป็นเวลากว่าเดือนเลยนะฮะ หรือไม่ก็ประมาณเดือนกว่าๆเลยนะครับ ก็วันนี้ผมกลับมาแล้วนะฮะในเกม Pokémon UNITE นะครับ ก็เป็นเกมแนว MOBA นะครับ ก็ผมดูมาแล้วล่ะ แล้วก็เล่นมาแล้วด้วยจนเลเวล7ก็ตอนนี้สามารถเล่น rank ได้แล้วด้วยนะครับ แต่ว่าเกมนี้เราจะไม่เล่น rank กันก่อนนะ เราจะไปธรรมดากันก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่า rank เกมนี้มันเดือดมากๆเลยนะฮะ ขนาดเป็น rank แรกนะผมบอกเลยว่าโคตรเดือด โอเค เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะฮะ เราจะไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะฮะ ก็เข้ามากันในหน้าเลือกตัวละครกันเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ผมจะเล่นเป็นตัวปิกาจูนะฮะ เป็นสาย Attacker นะครับ เป็นตัวที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันดีเหมือนกันนะเว้ย อะไรแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นยังไงจะมันจริงหรือเปล่าก็ไปดูกันในเกมกันดีกว่านะฮะ เอาละครับ ทุกคนก็เข้ากันมาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ Ready go ท่าแรกนะครับ Thunder Shock นะฮะ เกมนี้นะครับชนะด้วยการเก็บแต้มนะฮะ แต้มทีมไหนเยอะสุดก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ มีเวลาจำกัดอยู่ที่ 10 นาทีต่อตาหนึ่งนะฮะ ก็วิธีการเก็บแต้มนะครับ ก็เราตี monster ป่านะครับ เพื่อเก็บโปเกบอลเรา แล้วก็เอาโปเกบอลเราไปโยนลงห่วงของฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็อัพเลเวลด้วย อัพเลเวลเราให้ตัวละครเราเนี่ยเก่งขึ้น สามารถสู้กับฝ่ายตรงข้ามได้ดีขึ้นนะฮะ ลาดแม่งเลย <laughs> หัวร้อนจังหวะนี้ จะเอาเหรอ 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 เฮ้ย ไม่ได้จะตีมอนเว้ย จะเอาจริงๆเหรอ แตกนะแบบเนี้ย อะไรเนี่ย ระเบิดสายฟ้านะครับ ผมบอกเลยว่ารุนแรงมาก โอ้ย ขอโทษ สตันมันก่อนแล้วก็วิ่งเลยฮะ อุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น หนี หนี จะเอาเหรอ <laughs> พอสวนได้ก็ทำเก่งนะ พอโดนเขาไล่ก็ขอโทษนะฮะ คนอะไรวะเนี่ย เอาวะ เออ เออ มันเดินเข้ามาแบบนี้อีกแล้วอะเรียบร้อยฮะ KO ไปหนึ่งฮะ แล้วเพื่อนก็เก็บไปหนึ่ง นี่ฮะ วิธีการก็คือเราต้องทำให้ครบ 80 แต้มนะฮะ ปุ๊บ แล้วป้อมเขาก็จะหายไปนะฮะ แล้วก็ไปฟาร์มต่อนะฮะ เพื่ออัพเลเวลเราให้เก่งขึ้นนะฮะ แล้วก็มันมาละ ไปช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ย ไอ้นี่มัน บังอาจ นัก เพื่อน I need help I need help I need help ระเบิดตุ้มแตก เราเล่นกันเป็นทีมนะครับ เกมโมบ้า <laughs> 3ลูกก็เอาวะ ไอเนี่ยมันเหมือนเล่นไม่เป็นอ่ะ มาเดี่ยวตลอดเลย โอ้ย มันจังหวะไอ้นี่พอดีเลย นี่ เอ้า ได้เพื่อนอีกแล้ว ไม่ต้องเกิดบอกเลยว่า ไม่ต้องเกิด ไม่ต้องเกิด ตีเพื่อนไป ให้เพื่อนรับ damage ไป นี่ โดนไป สายฟ้าล้านโวอ่ะ เฮ้ย ไม่โดนเหรอ skill หนึ่งเมื่อกี้ โอ้ย แล้วเพื่อนเรายืนนิ่ง เพื่อน ฮัลโหล เก็บเลือดก่อน เพื่อน อย่าเก็บหมดนะ อย่าเก็บหมด เพื่อน โอ้ย น่ากลัวจริงๆ เพื่อนทีมเราเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เราก็วิ่งเข้ามาในดงตีนเลย ขอโทษ สตัน นี่วิ่งเข้ามาแบบนี้ก็แตกสิครับ บอกเลยว่าคิดผิดแล้วจังหวะนี้ เอามันเพื่อน ระหว่างเอามันก็เอาไป แต่เราจะไปเอาป้อมมัน เก็บเลือดด้วยไม่ใช่อะไรหรอก นี่ ไม่ แตกไปซะก่อน ไม่มีแล้วอะ ฟาร์มก่อน เพื่อน โอ้ย เพื่อนลาดอีก แม่ง ไม่น่าไปลาดคนอื่นก่อนเลย กรรมตามสนอง อ่ะ มาแบบนี้ มาแบบนี้ก็แตกนะครับ เพื่อนเก็บไปหมดเลยอะ ไม่แบ่งให้เราเลย โห อะไรวะเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ก็เยอะตั้งแต่ตอนไหน จะไปไหน ยังไม่ใช้ก่อนนะฮะ อันติ เก็บไว้ใช้ยามสำคัญนะ เกมนี้อันติสำคัญมาก ไอ้แตกไปซะ มันมา มีคนมา มีคนมา นี่ โอ้โห ลัดไม่ทัน ให้ตายเถอะโรบิน เอาตัวนี้ก็ได้วะ เราตีไกลเว้ย ขอโทษที ค่อยๆหลอยสอยไปเรื่อยๆ ผมว่าได้เวลาเปิดแล้วว่ะทุกคน เนี่ย ทุกคนดูดิ มันโคตรจะแรงเลยอ่ะ คือเราต้องเก็บไว้ใช้ยามสำคัญจริงๆ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยแตกแล้วฮะทุกคน ไม่เป็นไร เกิดใหม่ รู้สึกว่าเกมนี้จะไม่มีสกอร์ตายด้วยนะ มีแต่สกอร์ฆ่ากับสกอร์ช่วยเหลือ ไม่ ป้อมบนเราโดนหลอยเพื่อน ฮัลโหล ขอเก็บแต้มหน่อย ไม่ค่อยได้โยนห่วงเลยอะ ไอมาช่วยแล้ว ไม่เคยจะใช้ skill ทันเลย เพื่อนฆ่าไปก่อน ฟาร์มต่อไป ถ้าใจเรายังไม่ท้อถอย มีคนมา มีคนมา ขออย่ามีใครมาแจมนะจ๊ะ โอ้ย มันจะแตกแล้ว โอ้ย เราไปเลงอะไรอีกแล้วเนี่ย ถามจริง พังป้อมมันก่อนฮะ เราพังได้แล้ว แบ็ค มีคนกำลังมา โดนพอดี KO ไปไหม เฮ้ย เราฆ่าได้หรือเปล่าวะเมื่อกี้ ช่างมันแล้วกัน เหลือป้อมเดียวแล้วของเขา มา มันจะมาสำคัญเอาตอนนี้แหละ รัน รัน เราจะแตกไม่ได้ มีเลือดไหมจ๊ะ สงสัยคงต้องกลับแหละ ไปช่วยด้านล่างก่อน เหมือนจะแย่นะฮะ ชาแมนเดอร์ของเรา อันนี้ก็เดินเดินมั่วๆจังเลยอ่ะ เป็นเบเขาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ไม่ถึงไม่ทัน ตอนนี้ไม่รู้ยังไงอะ ผมขอเก็บก่อนแล้วกัน ไอเราไม่มีแต้มเลยอะ ไม่มีแต้มโปเกบอลอะ โอเค 9 แล้ว อย่าบอกนะ
お前はもう死んでいる。
ตายแล้วโอ้ยโดนอันติโอ้โห มาทำไมเนี่ย เดินมาโดนจับล็อกเลยนะ คลิปนี้ดูเหมือนเราน่าจะชนะชัวร์แล้วแหละมั้งนะ ไม่ มีคนแอบหลอยไอ้นี่อีกละ หลายทีนะ หลายทีนะ บอกว่าหลายทีนะคนเนี้ย บอกว่าหลายทีแล้วไม่ไหวแล้วนี่ ก็มาบอกเลยว่าก็มาไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอ่ะ ตราบใดที่มีอันตีอ่ะ โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ย ไม่เอาไม่ลุมนะจ๊ะ 1-1ได้แต่ไม่ลุมนะจ๊ะ โอ้ยจังหวะนี้ สุดยอดมาก ไอ้นี่มันตัวล็อกนี่นะ แตก ความหวังอยู่ที่ไหนแล้วเพื่อน20วิสุดท้าย ป้อมเขาไม่รู้เหลือ อีกกี่แต้มนะถึงจะแตก แต่ที่รู้ๆเราชนะแล้วแหละ ชนะก่อนผมเกิดอ่ะโอ้โหเซ็งจังเลยอ่ะ แต่ชาเมนเดอร์เราคือแบบ แข็งมาก แตกพอดี ชนะไปสกอร์504นะฮะฝั่งเขา232ถือว่าขาดลอยอยู่เยอะเลยนะฮะก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนเกม Pokémon UNITE นะฮะก็ สนุกอยู่แล้วก็น่ารักมากนะฮะสำหรับตัวละครนะครับก็อาจจะมีตัวที่ ผมรู้สึกว่ามันยังต้องปรับกันอีกเยอะนะครับเพราะว่ามันแรงมากนะฮะบางตัวแต่สำหรับคนอื่นอาจจะบอกว่ามันสมดุลแล้วก็ได้ผมไม่รู้นะแต่ว่าสำหรับผมนะผมรู้สึกว่า ตัวหลายตัวเนี่ยมันยังโกงมากอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นมันยังต้องปรับอีกเยอะนะฮะสำหรับผม ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้อัพกันมาเป็นเดือนแล้วก็ตามนะฮะก็ สวัสดีครับ